พาสโกทีวีช่องสาระบันเทิงและสุขภาพ
วัด
อืม ช่องอะไรนะ
อีสานบันเทิง
สวัสดีครับพี่น้อง สมาชิกช่องอีสานบันเทิงนะครับ วันนี้บอสมาที่ ชัยภูมินะครับมาเยี่ยมเยียนร้านอาหารน้องชายน้องสาวนะครับชื่อ
เพลินอีสาน
เพลินอีสาน นะครับก็อาหารหลากหลายนะครับทุกอย่างกำลังลำเลียงมา การันตีว่าอร่อยแน่นอน
ก็จะเป็นรสชาติอาหารอีสานดั้งเดิมนะคะแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะแล้วก็ตกแต่งหน้าตาด้วยฟิวชั่นนะคะแต่ว่ารสชาติคืออีสานแท้ๆค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ผัดไทย
ผัดไทยกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะมาชัยภูมิก็สามารถทานกุ้งสดๆแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆได้ที่ร้าน
กุ้งสด
เพลินอีสานค่ะนะคะ นะก็เชิญชวนพี่น้องนะคะทางช่อง ช่องอะไรนะคะ
อีสานบันเทิง
อีสานบันเทิงทีวี
อีสานบันเทิงนะคะเชิญมารับประทานร้าน
ต้องสัมภาษณ์เจ้าของร้านหน่อย
อาหารอีสานแท้
ครับ
ให้เจ้าของร้านโชว์หน่อย
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อร้านตั้งอยู่ถนนปางกู่นะคะตรงเส้นเอ่อถนนของโรงพยาบาลชัยภูมิอะค่ะจะติดติดกับสะพานพอดีเลยสะพานแรกอะค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับตั้งนานยังครับ
ได้สามเดือนแล้วค่ะ
ได้สามเดือนแล้ว
ค่ะ
เป็นอ่าผลตอบรับเป็นไงบ้าง
เอ่อผลตอบรับดีค่ะ ค่ะเพราะว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยค่ะเราก็จะเป็นสูตรเฉพาะของร้านเอง
ครับ ครับ
ค่ะอย่างผัดไทยเราก็จะมีสูตรของเราเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมา
นะฮะ จานใหญ่ทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
นะฮะน่ากิน
เนี่ยค่ะ คอหมูย่างยั่วๆนะคะ คอหมูย่างที่นี่โอ้โหชิ้นใหญ่มันน้อยมากๆเลยดูแล้วท่าทางจะนุ่มเด้งนะคะ
ครับ ส่งไหมครับในชัยภูมินี่ส่งไหม
ส่งค่ะ อันนี้เป็นแหนมกระดูกหมูนะคะ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเองเหมือนกันนะคะ
ครับ
เป็นอาหารของฝากได้
อะไรอีกเอ่ย
ไม่ตอนนี้ของมีอยู่ตั้ง
ก็อันอันนี้ก็เป็นสูตรของร้านเองค่ะ
สี่ห้าพันเดี๋ยวก็ส่งไปเลย
ส่วนมากอาหารอาหารนี้จะเป็นแบบทาง
ครับ
ให้
ร้านเป็นสูตรของเราเองหมด
ให้เจมอ่ะ
ครับ แวะเข้ามานะครับนะฮะ
ค่ะ
ถ้า พี่น้องดูคลิปอยู่อยากสั่งนะฮะแถวแถวในตัวเมืองชัยภูมิเนี่ยอยากสั่งอาหารที่เป็นชุดเข้าไป
อ๋อก็จะมีเอ่อเราจะเข้าร่วมโครงการก็จะมีฟู้ดแพนด้าค่ะแล้วก็ไลน์แมนค่ะ
ครับ ครับเผื่อเขาดูคลิปอยู่
ค่ะ
นะฝากเบอร์ทางร้านหน่อยนะอ่าตรงนี้ก็ได้นะ นะ ร้านเพลินอีสานนะ อาหารพื้นเมืองชัยภูมินะครับ
เอาเราพูดพูดอีสานเด้อ
อันอันนี้
นะ
พูดอีสานหน่อย
เอาเอาเชิญชวนชาวพม่าที่อยู่
ค่ะผัดไทย
การันตี
เมือง
นะ
ว่าคอหมูย่าง the best ค่ะนุ่มแล้วก็วิธีการหมักเขาหอมมากนะคะลองมารับประทานดูนะคะ
นะ ครับนะ แล้วนี่คือ อ่าลูกค้านะจากเมียนมาเอา ยืนยันหน่อยนะครับ พี่แก้วยืนยันหน่อยนะครับทานแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับสวัสดีครับผมมาจากไอ้ย่างกุ้งประเทศเมียนมานะครับตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
มากับบอสแล้วก็ลองแล้วน้องๆกับน้องชายโอ้โห เพิงอีสานนะครับอาหารพื้นเมืองชัยภูมิ มาชิมดูโอ้สุดยอดมากครับสุดยอดจริงๆที่อยู่ย่างกุ้งที่อยู่ย่างกุ้งไม่ได้กินแบบนี้นะครับมันไม่มีร้านครับที่นี่ก็คือว่าสุดยอดมากร้านเนี่ยอร่อยมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับนะร้านเพลินอีสานอาหารพื้นเมืองชัยภูมินะครับเชิญแวะมาทานได้นะครับ
พาสโกทีวีช่องสาระบันเทิงและสุขภาพ